อันว่านางวิสาขากล่าวแล้วว่าในแม่อันว่าเราจะประดับซึ่งสิ่งของอันพระผู้เป็นเจ้าของเราถูกต้องแล้วหาไม่ได้อันว่าเครื่องประดับนั้นอันเราบริจาคแล้ว แต่ว่าอันว่าอันพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายปฏิบัติเป็นความลำบากย่อมเป็น อันว่าเราจำหน่ายแล้วซึ่งเครื่องประดับนั้นจากน้อมเข้าไปซึ่งภัณฑะอันเป็นกัปปิยะอันว่าเจ้าจงไปจงนำมาซึ่งเครื่องประดับนั้นดังนี้ อันว่าทาสีนั้นไปแล้วนำมาแล้วอันว่านางวิสาขาไม่ประดับแล้วซึ่งเครื่องประดับนั้นยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งชนทั้งหลาย ผู้กระทำซึ่งทองยังชนทั้งหลายเหล่านั้นให้ตีราคาแล้ว ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าเครื่องประดับนั้นย่อมถึงค่าซึ่งโกฏทั้งหลายเก้าแต่ว่า อันว่าแสนแห่งทรัพย์เป็นที่ตั้งแห่งการยังบุคคลให้กระทำย่อมเป็นดังนี้อันชนทั้งหลายเหล่านี้กล่าวแล้ว อันว่านางวิสาขาตั้งไว้แล้วซึ่งเครื่องประดับบนยานกล่าวแล้วว่าถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านทั้งหลายจงขายซึ่งเครื่องประดับนั้นดังนี้ อันว่าใครๆจะอาจเพื่ออันให้แล้วซึ่งทรัพย์ มีประมาณเท่านั้นรับไว้หาไม่ได้เพราะว่าอันว่าหญิงทั้งหลายผู้สมควรเพื่ออันประดับซึ่งเครื่องประดับนั้นเป็นหญิงอันบุคคลหาได้โดยยากย่อมเป็น หญิงยวนว่าหญิงทั้งหลายสามเที่ยวคืออันว่านางวิสาขาผู้มหาอุบาสิกาอันว่านางมาลีกาผู้เป็นภรรยาของเสนาบดี คือเจ้ามาละชื่อว่าพันธุละอันว่าธิดาของเศรษฐีในเมืองชื่อว่าพาราณสีในมณฑลแห่งแผ่นดินได้แล้ว ซึ่งเครื่องประดับชื่อว่ามหาลดาเพราะเหตุนั้นอันว่านางวิสาขาให้แล้วซึ่งค่าแห่งเครื่องประดับนั้นเองนั่นเทียว ยังบุคคลให้ยกขึ้นแล้วซึ่งโกทั้งหลายเก้าอันยิ่งโดยแสนแห่งทรัพย์บนเกวียนนำไปแล้วสู่วิหารถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดากราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าเครื่องประดับของหม่อมฉัน อันพระเถระชื่อว่าอานนท์เปผู้เป็นเจ้าของหม่อมฉันถูกต้องแล้วด้วยมือ อันหม่อมฉันไม่อาจเพื่ออันประดับจำเดิมแต่การแห่งเครื่องประดับอันพระเถระชื่อว่าอานนท์นั้นถูกต้องแล้ว แต่ว่าอันว่าหม่อมฉันนั่นเทียวยังบุคคลให้ขายอยู่ซึ่งเครื่องประดับนั้นด้วยความคิดว่าอันว่าเราจำหน่ายแล้วจักนำเข้าไปซึ่งภัณฑะอันเป็นกัปปิยะดังนี้ ไม่เห็นแล้วซึ่งบุคคลอื่นผู้สามารถเพื่ออันรับไว้ยังบุคคลให้ถือเอาแล้วซึ่งค่าแห่งเครื่องประดับนั้นเป็นผู้มาแล้วย่อมเป็นแต่พระองค์ผู้เจริญว่าหม่อมฉันจะน้อมเข้าไปในปัจจัยทั้งหลายสี่หนา ซึ่งปัจจัยเหล่าไหนทั้งหลายดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูกรวิสาขาอันว่าอันเธอกระทำซึ่งที่เป็นที่อยู่แก่สงฆ์ใกล้ประตูในทิศปราจีนควรแล้วดังนี้ อันว่านางวิสาขากราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าอันหม่อมฉันกระทำซึ่งที่เป็นที่อยู่แก่พระสงฆ์ใกล้ประตูในทิศปราจีนควรแล้วดังนี้ ผู้มีใจยินดีแล้วถือเอาแล้วซึ่งพื้นดินนั่นเทียวด้วยโกฏทั้งหลายเก้าเริ่มแล้วเพื่ออันกระทำซึ่งวิหารด้วยโกฏทั้งหลายเก้าเหล่าอื่นอีก จบเก่ง ครั้งนั้นในวันหนึ่งอันว่าพระศาสดาทรงตรวจดูอยู่ซึ่งโลกในสมัยอันขจัดเฉพาะซึ่งมืดทรงเห็นแล้วซึ่งความถึงพร้อมแห่งอุปนิสัยแห่งบุตรของเศรษฐีชื่อว่าภัททิยะ ผู้เคลื่อนแล้วจากเทวโลกบังเกิดแล้วในตระกูลแห่งเศรษฐีในเมืองชื่อว่าภัททิยะ